สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม CHAMP cvz TV แล้ววันนี้เราจะมาผมจะมาแจก map นะไม่ใช่เราสิ ผมจะมาแจก map UHC นะอ่า ผมเป็นคนสร้างคนเดียวนะ ก็คุณปูก็มาช่วยผมสร้างอยู่แหละแค่สร้างแค่นิดเดียวนี่ผมก็เอาไปสร้างคนเดียวนะอ่าผมก็จะแจกนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะมา พาทัวร์ map ท่านผู้ชม map นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ สร้างคนเดียวล้วนๆทั้งหมดมีสี่สีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะแจกนะบินทัวร์ map นี่คือหน้าตา map ที่ผมสร้างนะ อ่า map ต่อสู้นะท่านผู้ชม เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะ เล่นกับเพื่อนสนุกดี เซิร์ฟหนึ่งมันเข้าได้แค่ห้าคนนะแต่มันมีสี่สีไม่เป็นไร อ่า หน้าตาเซิร์ฟไว้เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม ผมบินให้ บินให้ดู มันก็มีกล่องหลายกล่องนะ อันนี้พวกนี้ก็เป็นของนะ กล่องพวกนี้มันเป็นของนะ อ่า อันนี้ก็ที่ฟาร์ม สะพาน ที่ฟาร์มอีกที่หนึ่งมันมีหลายที่ฟาร์มนะผู้ชม อืม ดูสิหน้าตา map ว้าวว้าวว้าวสร้างคนเดียวล้วนๆนะผู้ชมไม่ได้ ไม่ใช่สร้างคนเดียวสิ คุณภูก็ช่วยสร้างนะ สร้างกันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ผมก็เอามาสร้างคนเดียว สร้างได้แค่นี้ก็พอละ map มันก็จะใหญ่ใหญ่ครับ อ่า ก็นะ map ใหญ่มากเลย ดูสิ อันนี้ก็คือจุดเกิดนะผู้ชม อืม พาโซ map ก่อน ใครอยากรู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไรก็ไปเล่นคนเดียวนะผู้ชม ผมไม่ spoil มากนะ อ่ะ จบคลิปดีกว่า มาแจกแค่นี้แหละ มา ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชม ผมก็มาแจก map แค่นี้แหละ อ่า map นี้ว่าเล่นกับเพื่อนดีกว่านะผู้ชม มันสนุกดี โอเค